บางครั้งนางจันก็ไม่เข้าใจว่าบุตรชายของตนคิดเห็นอย่างไรจึงได้นำผู้หญิงที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้หญิงมีราคีอย่างบัวอ่อนมาเป็นลูกสะใภ้ให้ตน เมื่อพูดไปถึงครั้งที่ตนต้องการให้ลูกชายหาภรรยาก็ได้กำหนดกะเกณฑ์ให้ลูกไปหาผู้หญิงที่หน้าตาพอประมาณมีความตั้งใจในการทำมาหากิน แต่ที่สำคัญที่สุดคือต้องมีความเคารพในตัวแม่ของสามี สุดท้ายทองดีกลับไปได้ผู้หญิงที่ใครต่อใครต่างรู้กันดีว่าเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วอย่างบัวอ่อน ข้าถามเองจริงๆเถอะมันไม่มีแล้วหรือผู้หญิงดีๆนะ ทำไมถึงต้องไปเอานางบัวอ่อน ก็รู้กันอยู่ว่ามันเคยแต่งงานมาแล้วเอ็งไม่คิดว่าคนอื่นเขาจะพูดดูถูกหรือว่าหัวเราะเยาะหรือยังไง แล้วแม่จะให้ฉันไปหาลูกสะใภ้แบบไหนมาถึงจะถูกใจเล่า นี่บัวอ่อนก็ตั้งใจทำงานอยู่ทุกวันใช้จ่ายอย่างประหยัดไม่เคยฟุ่มเฟือยหรือสุรุ่ยสุร่ายเหมือนผู้หญิงคนอื่นๆในหมู่บ้าน จับจ่ายใช้สอยก็ใช้แต่พอดิบพอดีไม่เคยที่จะใช้เงินเกินตัว แล้วแม่จะให้ฉันหาผู้หญิงแบบไหนมาเป็นลูกสะใภ้ของแม่อีกเล่า ก็ผู้หญิงที่มันไม่ต้องผ่านมือชายอื่นยังไงเล่า ถ้าอย่างนั้นฉันขอถามแม่หน่อย ก่อนจะได้คบหากันมีใครเขาเคยพูดความจริงกันบ้างแต่บัวอ่อนไม่เคยคิดที่จะปิดบังความจริงกับฉันแม้แต่เรื่องเดียว แม้กระทั่งที่เคยถูกผัวเก่าตบตีซ้อมจนกระทั่งแทบแย่ แล้วแบบนี้แม่จะไม่ให้ฉันแต่งงานกับเธอได้ยังไง ผู้หญิงมีเป็นร้อยกลับไปคว้าเอาแบบนี้มา ข้าละปวดหัวกับเองจริงๆนางจันไม่เคยพอใจแม้บัวอ่อนจะพยายามทำดีกับแม่สามีอย่างไร ในทุกวันนี้เธอจะรีบตื่นแต่เช้าเพื่อมาหุงข้าวทำกับข้าวเอาไว้รอแต่นางจันก็ไม่เคยแตะกับข้าวที่บัวอ่อนทำเลยสักครั้งแสดงให้เห็นถึงความรังเกียจออกมาอย่างชัดเจน ถึงอย่างนั้นบัวอ่อนก็ยังพยายามตั้งหน้าตั้งตาจะเอาชนะใจแม่สามีต่อไป ไม่ว่าจะเป็นงานเรือนหรืองานนอกเรือนเธอก็ตั้งอกตั้งใจทำอย่างไม่มีที่ติ แต่ก็เพราะอคติของคนเป็นแม่สามีนั้นรุนแรงต่อให้คนในตลาดหรือทั้งหมู่บ้านจะนิยมชมชอบลูกสะใภ้แค่ไหนแต่เมื่อได้โอกาสเข้าวงสนทนากับผู้ใดก็มักจะเอาแต่เรื่องภูมิหลังของบัวอ่อนไปพูดจนกระทั่งหญิงสาวอับอาย แต่บางคนก็ไม่ได้ชื่นชอบนิสัยนี้ของนางจันทั้งยังพยายามบอกเสมอว่าให้รักษาลูกสะใภ้ดีๆแบบนี้เอาไว้แต่นางจันก็หาได้ใส่ใจไม่ พวกเองจะมาบอกให้ข้าดูแลนางบัวอ่อนให้ดีพวกเองรู้แล้วเหรอว่าบ้านของมันน่ะเป็นยังไง มันแสนจะเกียจคร้านตื่นก็ทีหลังข้าตลอดบ้านช่องเรือนชานก็มีแต่ข้าเป็นคนปัดกวาดเช็ดถู แบบนี้มันใช่ลูกสะใภ้ที่ดีตรงไหน มันใช่เลยยายจัน เมื่อวานซืนข้าไปดักปลาตั้งแต่หัวค่ำเช้ามาพวกข้าก็ต้องรีบไปดูปลาที่ดักเอาไว้ยังเห็นแม่บัวอ่อนหาบน้ำขึ้นบ้านอยู่เลย คิดดูว่าไปตั้งแต่ก่อนจะรุ่งสางแต่แม่บัวอ่อนหาบน้ำแล้ว แกตื่นตั้งแต่เมื่อไรตื่นตั้งแต่ตี 3เลยหรือยังไง ชาวบ้านซึ่งเห็นเหตุการณ์จริงก็นำมาแย้งกับนางจันด้วยความหมั่นไส้เพราะบ่อยครั้งที่นางจันมักจะพูดจาเรื่องไม่จริงใส่ร้ายสะใภ้ตนเองแต่ถึงแม้จะถูกแย้งต่อหน้าก็ยังกลับปั้นหน้าปั้นตาพูดโกหกต่อไปอย่างไม่ละอาย เห็นแค่วันเดียวอย่าเอามาตัดสินทุกวันข้าตื่นของข้าก่อนไก่โหด้วยซ้ำไป ก็คงจะมีวันนั้นแหละกะมั้งที่ผัวมันดุเอาถึงต้องตื่นแต่เช้าแล้วหาบน้ำมาใส่ตุ่มก็เป็นแต่น้ำโคลนไม่ใช่น้ำสะอาด ดูความเกียจคร้านของมันเอาเองก็แล้วกัน ชาวบ้านที่อยู่ในวงสนทนาต่างพากันส่ายหน้าระอาใจในความทิฐิของแม่สามีผู้นี้ เรื่องนี้ จะต้องย้อนไปนับตั้งแต่ตอนที่บัวอ่อนร้องขอให้ผู้ใหญ่บ้านกันสามีเก่าของตนให้แยกออกนั่นก็เพราะสามีเก่าของบัวอ่อนเป็นคนที่ชอบดื่มเหล้าอีกทั้งยังติดการพนันแต่เมื่อบัวอ่อนกำลังตั้งท้องอ่อนๆก็มีปากมีเสียงกันเรื่องผู้หญิงที่เข้ามาพัวพันสามีเก่าจึงถูกสามีเก่าลงมือทำร้ายกระทั่งเสียลูกเป็นเหตุให้บัวอ่อนไม่สามารถจะอยู่ร่วมชายคาอีกต่อไปได้ เมื่อไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ก็เป็นอันเลิกรากันไปแต่ตัวบัวอ่อนนั้นยังเป็นสาวสวยอีกทั้งยังมีความขยันขันแข็งหนุ่มๆในหมู่บ้านแทบทุกคนต่างก็ต้องตาต้องใจหวังจะได้บัวอ่อนมาเป็นศรีภรรยา แต่สุดท้ายแล้วโชคดีก็ไปตกอยู่ที่เจ้าทองดีซะได้ทั้งที่ทุกๆคนในบ้านดอนเหล็กต่างก็รู้กันดีว่ามารดาของนายทองดีเป็นพวกผู้หญิงปากไม่มีหูรูดอีกทั้งยังอวดดีหยิ่งพยองเพราะตนมีทรัพย์สมบัติของสามีเก่าเป็นทุนเดิมจึงทำให้ความลำบากทั้งหลายตกอยู่ที่บัวอ่อนผู้เป็นสะใภ้ใหม่ ทองดีเอ้ยทองดี แม่จะไปหาของมาขายเอ็งจะเอาอะไรบ้าง ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะแม่ว่าจะเอาอะไรมาขายดี แม่ไม่ลองไปถามเมียฉันดูบัวอ่อนมันเป็นคนฉลาดจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด ครั้งก่อนไปซื้อเอาขี้วัวของตาชูยังเอาไปทำเป็นปุ๋ยคอกและยังขายได้ราคาดีอีกเก่งจริงๆเมียฉัน เทิดทูนกันเหลือเกินคำก็เมียเองสองคำก็เมียเองข้าอยากจะรู้นักว่าเอ็งลอดขาของใครออกมาเกิดกันวะ พูดจบคนเป็นมารดาก็สะบัดหน้าเดินหนีไปตัวบุตรชายเองถึงแม้จะเป็นคนที่ไม่อยากจะพูดจาอะไรให้มารดาเสียใจและทั้งรู้ดีว่ามารดาไม่ค่อยจะชอบขี้หน้าเมียรักของตนแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังอดชมเชยในความเก่งของบัวอ่อนไม่ได้ ความไม่พอใจของนางจันนับวันยิ่งหนักข้อขึ้นเรื่อยๆจนถึงขั้นเตรียมคิดแผนการร้ายบางอย่างขึ้นมา วันหนึ่งเธอไปพบกับผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาสะสวยเรียกได้ว่าสวยตราตรึง อีกทั้งจริตจะก้านก็น่าจะเอาอกเอาใจผู้ชายเก่งนางจันจึงได้เข้าไปทาบทามหวังจะให้ไปเป็นเมียรองของทองดีโดยมีสัญญากันว่าหากทำให้ทองดีเลิกรากับบัวอ่อนได้ ก็จะให้เป็นเงินรางวัลก้อนหนึ่งและต้องเลิกลากับลูกชายของตนไปอย่าได้มีภาระผูกพันเมื่อตกลงกันได้ผู้หญิงคนนั้นก็ออกปากรับคำเป็นอย่างดี แผนการอันชั่วร้ายของนางจันจึงเริ่มขึ้น นี่มันอะไรกันจ๊ะแม่ทำไมแม่ถือพาผู้หญิงคนนี้เข้ามาอยู่ในเรือนเดียวกันกับฉันล่ะ เสียงไม่พอใจของบัวอ่อนเป็นครั้งแรกดังขึ้นทำให้ทองดีซึ่งเพิ่งจะเดินลงมาจากเรือนตกอกตกใจเช่นเดียวกัน เกิดอะไรขึ้นหรือบัวอ่อนทำไมถึงเสียงดังแบบนั้นพี่ไม่เคยเห็นเองเป็นแบบนั้นเลยนะ มันโวยวายไม่ให้ข้าเอานางหนูนี่เข้ามาในบ้านทั้งๆที่ที่นี่มันก็เป็นบ้านของข้า สมบัติของข้าข้าหามาทั้งนั้น เอ็งดูเมียเอ็งให้ดีปีกล้าขาแข็งเหลือเกิน ก็แม่บอกว่าจะให้นางหนูนี่มาเป็นเมียของพี่อีกคนใครที่ไหนมันจะไปยอมได้กันล่ะ ก็แล้วมันจะเป็นอะไรไปเล่า ลูกข้าข้าจะให้มันมีเมียสักกี่คนมันก็ได้เอ็งพอใจมันไหมล่ะไอ้ทองดี เมื่อพูดถึงจริตจักร้านของผู้หญิงที่มารดาพามาก็ดูจะยั่วยวนกามารมณ์ความเป็นชายของทองดีตั้งแต่แรกพบก็เห็นสายตายั่วยวนของผู้หญิงคนนั้นเขาถึงกับตะลึงแข็งค้างทำให้บัวอ่อนเริ่มจะมองเห็นเค้าลางความวุ่นวายภายในครอบครัวขึ้นมา เริ่มต้นตั้งแต่นางจันนำผู้หญิงที่ไม่ใช่ลูกสะใภ้ไปแนะนำให้คนทุกคนในตลาดและภายในหมู่บ้านรู้จักว่าเป็นเมียอีกคนของลูกชายเพื่อเป็นการยั่วยุปั่นประสาททำให้บัวอ่อนรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ อีกทั้งเมื่อเวลาที่อยู่ด้วยกันภายในบ้านนางจันก็จะพยายามยุยงส่งเสริมให้ลูกของตนอยู่ใกล้ชิดกับผู้หญิงที่หามาให้จนกระทั่งเกิดเรื่องที่ทำให้ความสัมพันธ์ของทองดีกับบัวอ่อนถึงขั้นแตกหักเมื่อวันหนึ่งบัวอ่อนกลับมาพบว่าทองดีหลับนอนอยู่กับผู้หญิงคนนั้นภายในห้อง นี่มันอะไรกันจ๊ะพี่ทองดีตกลงพี่จะรับผู้หญิงคนนั้นเป็นเมียอีกคนหนึ่งใช่ไหม บัวอ่อนอย่าเพิ่งเข้าใจผิดสิบัวอ่อน จะไม่ให้ฉันเข้าใจผิดได้ยังไง ก็เห็นนอนอยู่ด้วยกันแบบนี้พี่จะอธิบายแบบไหน จะอะไรกันนะกันหนา พี่ทองดีจ๋าพี่อย่าบอกนะว่าพี่จะไม่รับผิดชอบฉันนะ ก็แค่มีเมียอีกคนอยู่ร่วมชายคามันจะเป็นอะไรไปนะ ใครจะอยู่กับเธอก็อยู่ไปแต่ฉันไม่ขออยู่ร่วมชายคาสามคนผัวเมียเป็นเด็ดขาด มันผิดตำราหากินไม่ขึ้นคนอย่างฉันถ้าไม่มีดีก็ไม่เอา ชาตินี้บัวอ่อนคงจะวาสนาไม่ดี พี่ทองดี เราเลิกรากันเพียงเท่านี้เถอะนะ บัวอ่อนจะไปจากพี่เอง เมื่อรู้ว่าสามีของตนตกหลุมพรางของผู้เป็นแม่สามีเขาแล้ว คนที่ชอกช้ำใจที่สุดก็คงจะไม่พ้นผู้เป็นภรรยา บัวอ่อนเก็บข้าวของแล้วพาตัวเองออกจากชายคาเรือนใหญ่ แต่ด้วยเพราะเป็นผู้หญิงที่อยู่กับบ้านกับเรือนไม่ได้ออกไปทำมาหากินที่ไหนเป็นหลักเป็นแหล่ง จึงไม่มีเงินทองติดตัวมากนัก เธอจึงไปอาศัยอยู่ที่กระท่อมปลายนา ก่อนจะเริ่มต้นทำการค้าเล็กๆน้อยๆ โดยการเก็บผักหักฟืนไปขายในตลาด ทางด้านนางจันเมื่อกำจัดลูกสะใภ้ที่ไม่เข้าตาไปได้ ก็ยินดีปรีดาเสียจนแทบจะจัดงานฉลอง ตัวของทองดีเองก็ถูกภรรยาใหม่ใช้เสน่ห์ควบคุมจนหลงลืมความเป็นสามีที่ดี หมกมุ่นอยู่แต่กับภรรยาใหม่ ลืมภรรยาเก่าที่เคยรักใคร่อย่างเช่นบัวอ่อนไปจนหมดสิ้น วันเวลาผ่านไปบัวอ่อนเริ่มต้นจากการนำเอาของที่พอจะมีทุนอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นขี้วัว ซึ่งเคยซื้อมาเก็บไว้เป็นทุน เอาหมักเป็นปุ๋ยแล้วเร่ขาย หรือแม้กระทั่งผักสดที่หาได้จากภายในป่า ก็นำออกไปวางขายในตลาดช่วงเช้า อย่าว่าแต่เพียงแค่เก็บผัก ฝีมือทำกับข้าวของบัวอ่อนก็ยังเป็นที่เลื่องลือ จนทำให้หลายครั้งมีคนจ้างให้ไปทำกับข้าวในงานขึ้นบ้านใหม่ หรืองานฉลองภายในหมู่บ้าน กับข้าวฝีมือนางบัวอ่อนนี่มันอร่อยจริงๆ ใครได้ไปเป็นเมียถือว่าโชคดีเหลือเกิน ก็ถ้าจะมีคนโชคร้าย ก็คงไม่พ้นไอ้ทองดีนั่นแหละ เอ็งเห็นหรือยัง เมียใหม่มันน่ะ แต่งตัวนะโอ้โห ข้านึกว่าหางเครื่อง ปากสีแดงสด เสื้อผ้าใส่ไม่ซ้ำกับทุกวัน คอยดูเถอะนางจันสักวันจะหมดเนื้อหมดตัวเพราะว่านางลูกสะใภ้ใหม่นั่นแหละ ใครนินทาข้าวะ ข้าได้ยินนะโว้ย พวกข้านะไม่ได้นินทาเองหรอก แต่พูดให้ได้ยินเลยนี่แหละ มีอย่างที่ไหน ลูกสะใภ้ดีๆไม่เอา ไปเอาผู้หญิงแต่งเนื้อแต่งตัวกรีดตามองผู้ชายคนอื่นในตลาด อย่างกับหมาหิว มาจากไหนก็ไม่รู้ มาเป็นลูกสะใภ้ ถ้าเป็นลูกสะใภ้ข้าข้าจะตีให้คว่ำไปแล้ว นางจันถึงแม้จะรู้ดีว่าทุกคนไม่ชอบหน้าผู้หญิงที่ตนหาให้ทองดี แต่จะมีใครล่วงรู้ว่ามันเป็นเพียงการปั้นฉากตามแผนการของตน แต่ทว่าท้ายที่สุดเรื่องราวทุกอย่างกลับไม่เป็นไปอย่างที่นางคาดการไว้ เมื่อผู้หญิงที่หามาให้ทองดีรู้แต่แรกแล้วว่าตนนั้นมีทรัพย์สมบัติมากมาย จึงเกาะไม่ยอมปล่อย ทำให้ทองดีเป็นทาสเสน่ห์ วันๆเอาแต่เที่ยวขูดรีดเงินจากนางจันไม่หยุดหย่อน แม่จ๋าฉันขอเงินหน่อยสิ อะไรของเอ็งวะ ข้าเพิ่งจะให้เอ็งไปเมื่อวานเองไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงมาขอข้าบ่อยนักเล่า ก็เมื่อวานเมียฉันไปเจอผ้านุ่งสวยๆในตลาด ก็เลยอยากได้สัก 5-6 พับ ฉันก็เลยมาขอเงินแม่นี่ยังไงล่ะจ๊ะ แล้วทำไมพวกเอ็งไม่ไปทำมาหากินกันเองเล่า จะมาเกาะข้ากินแบบนี้มันจะไหวเหรอ ก็แม่บอกให้ฉันหาเมียอย่างที่แม่อยากได้ แต่ตอนนี้แม่ยังจะบ่นอีก แม่จะเอายังไง แม่รีบๆเอาเงินมาให้ฉันเถอะ เมียฉันรอนานแล้วนะ ข้าไม่ให้ พวกเองไปหากันเอาเอง แล้วข้าก็อยากจะให้เมียเองมาคุยกับข้าด้วย มันรู้ดีว่าข้าจะพูดอะไรกับมัน ถ้าเป็นเรื่องที่แม่ไปหลอกเมียฉันมาเพื่อให้มาแยกฉันออกจากบัวอ่อนแล้วล่ะก็ เมียฉันน่ะเล่าให้ฉันฟังหมดแล้ว ถึงฉันจะไม่ได้คิดติดใจเอาเรื่องเอาราวอะไรกับแม่ แต่แม่ก็ควรจะรู้ไว้ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แล้วตอนนี้ฉันก็อยู่กันดีกับเมียคนนี้ แล้วแม่อยากจะเอายังไงอีก ตกลงจะให้หรือว่าไม่ให้ ถ้าไม่ให้ฉันจะเอาข้าวในยุ้งไปขายให้หมด นางจันถึงกับตกตะลึงเมื่อได้ยินลูกชายพูดข่มขู่จากที่เคยเป็นคนว่านอนสอนง่ายแม่พูดอะไรก็จะมีความเกรงอกเกรงใจแต่เมื่อสุดท้ายกลับไปตกเสน่ห์เล่ห์กลนางผู้หญิงที่ตนนำมาให้สำร้ายนางนกต่อนั่นก็ยังฉลาดขึ้น ถึงขั้นทำให้ลูกของตนหลงจนโงหัวไม่ขึ้น ในทุกๆวันนางจันจะต้องคอยเอาเงินเก็บซ่อนภายในบ้านให้มิดชิดเพื่อป้องกันไม่ให้ทองดีค้นเจอแต่ก็ไม่เคยซ่อนพ้นมือลูกกับลูกสะใภ้เลยสักครั้งและแม้บางครั้งจะนำทรัพย์สมบัติติดตัวออกไปอยู่นอกบ้านตามบ้านญาติทองดีกับเมียก็ยังตามไปราวีและขูดรีดทรัพย์ต่อหน้าญาติพี่น้องอย่างไม่ละอาย ความทุกข์ระทมของนางจันนับวันยิ่งทวีคูณและไม่มีใครที่สามารถจะช่วยเหลือนางจันในเรื่องนี้ได้เลย ข่าวความร้ายกาจของเมียใหม่ทองดีเป็นที่โจทย์ขานกันภายในหมู่บ้านกระทั่งไปถึงหูของนางบัวอ่อนซึ่งตอนนี้กำลังเป็นแม่ค้าเต็มตัวจับโน่นมาผสมนี่มีของขายเพิ่มทำกำไรทุกวันครั้งแรกก็ยังคิดด้วยใจทิฐิจึงไม่อยากจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวแต่เมื่อมาคิดคิดดูครั้งหนึ่งก็เคยไปอาศัยหลับนอนอยู่ในบ้านของนางจันความผูกพันที่เคยมีอยู่บ้างจึงทำให้นึกห่วงเธอเลยย้อนกลับไปดู ขณะที่บัวอ่อนกำลังจะเดินไปยังบ้านพลันเห็นทองดีกำลังเงื้อมือขึ้นสูงกำลังจะตีแม่ตัวเองบัวอ่อนตะโกนจนเสียงหลงพร้อมกับวิ่งเข้าไปชนอดีตสามีเพื่อผลักออก พี่จะบ้าเหรอ นี่แม่ของตัวเองนะ ไม่ลืมหูลืมตาถึงขั้นว่าจะตีแม่ของตัวเองเลวจริงๆถอยไปนางบัวอ่อนเอ็งไม่ใช่เมียข้าแล้ว อย่าสเลอเข้ามายุ่งเรื่องในครอบครัว ตัวของทองดีคลุ้งไปด้วยกลิ่นเหล้าจนบัวอ่อนแทบไม่อยากเข้าใกล้ นี่มันอะไรกัน แล้วยังไม่ทันตะวันตกดินก็เมาหยำเปแบบนี้แล้วเหรอรู้จักทำมาหากินบ้างไหมหรือเอาแต่มาขูดรีดแม่ตัวเอง ตอบฉันมาสิพี่ทองดี บอกแล้วนะว่าอย่ามายุ่ง อย่ามาถือดีว่าเคยเป็นเมีย ข้าแค่จะมาเอาเงินจากแม่ข้าเอ็งมันไม่สมควรมายุ่งหรืออยากจะโดนตีไปด้วยอีกคน บัวอ่อนซึ่งอดีตก็เคยถูกสามีคนที่แล้วมาตบตีอยู่เป็นประจำจึงมีใจคิดรังเกียจผู้ชายที่ลงมือทำร้ายผู้หญิงเธอหันไปรอบตัวเห็นไม้กระบองอยู่ใต้บันไดก็รีบฉวยมันขึ้นมาแล้วชี้หน้าทองดี ก็ลองกันดูอย่าคิดนะว่านางบัวอ่อนไม่กล้า ลองดูกันสักตั้งก็ได้ ตีหัวหมาหรือตีหัวคนเมามันก็คงไม่ต่างกันหรอก เมื่อเห็นท่าทางขึงขังของบัวอ่อนอีกทั้งในใจลึกๆทองดีก็รู้ดีว่าสิ่งที่ตนทำมันไม่ใช่เรื่องถูกต้อง ดังนั้นจึงยอมลากถอยไปแต่ก็ยังหันไปฉวยเอาทรัพย์สินภายในบ้านแล้วเดินลงเรือนไปพร้อมด่าทอผู้เป็นมารดาราวกับไม่ใช่แม่ นางจันนั่งตัวสั่นสะท้านร่ำไห้ด้วยความเสียใจอย่างที่สุด อดีตลูกสะใภ้เห็นสภาพของนางจันแล้วก็รู้สึกเวทนายิ่งนัก เพราะทั้งผายผอมและดูมีสีหน้าอมทุกข์ แม่ไม่เป็นอะไรใช่ไหม เมื่อกี้พี่ทองดียังไม่ได้ตีแม่ใช่ไหมจ๊ะ
ข้าอยากจะตายให้มันรู้แล้วรู้รอดนัก ข้ามันผิดเองที่ทำไม่ดี ตอนนี้ทองดีมันเป็นผีบ้าสิงไปแล้ว เมียใหม่มันบอกให้มาเอาเงินจากข้ามันก็มา ตอนนี้มันทั้งติดการพนันแล้วก็ติดเหล้าอย่างหนัก ไรนาสาโทไม่เคยมีใครไปหว่านไถ ปล่อยให้รกร้างว่างเปล่า จนแทบจะไม่มีข้าวขึ้นยุ้ง ข้าท้อเหลือเกินแล้ว
แม่อย่าพูดแบบนั้นสิจ๊ะ แม่เป็นคนทำให้พี่ทองดีเกิดมาแท้ๆ สอนลูกไม่ได้แล้วแม่จะไปสอนใครล่ะ ตอนนี้เขาก็อาจจะแค่หลงผิด อย่าเพิ่งไปหมดหวัง อีกอย่าง ผู้หญิงคนนั้น คนในตลาดเขาก็พากันพูดว่าทำหูตาแพรวๆใส่ผู้ชายคนอื่นไปทั่วหมด สิ่งที่บัวอ่อนอยากจะเตือนพี่ทองดีก็คือระวังจะถูกสวมเขา เป็นคำตักเตือนที่ดูจะช้าไปสักหน่อยเพราะเพียงไม่นานทองดีก็จับได้ว่าเมียที่ตนหลงไหลไปลอบคบชู้สู่ชายอื่น แต่ก็เป็นเพราะหลงเสน่ห์เล่ห์กลซะจนไม่กล้าปริปาก ทั้งยังตกเป็นทาสของการพนัน จนทำให้นางจันแทบจะไม่เหลือสมบัติติดตัว วันหนึ่ง นางจันกำลังนอนซมด้วยอาการป่วยตรอมใจ ข้าวปลาไม่อยากจะกิน เอาแต่นอนซมอยู่บนที่นอนไร้ซึ่งคนเหลียวแล ถ้าได้ยินเสียงบนเรือนก็หมายถึงลูกชายกับนางเมียตัวแสบขึ้นมารื้อค้นหาทรัพย์สินข้าวของไปขาย แต่วันนี้กลับไม่ใช่เสียงของคนแค่สองคนนั้น มันกลับเป็นเสียงห้าวหาญของผู้ชายวัยฉกรรจ์
ทองดี เอ็งอยู่ไหนออกมาเจอพวกข้าเดี๋ยวนี้ ใครมาเรียกหาลูกข้าอยู่หน้าบ้านกันล่ะ ยายจันใช่ไหม แม่ไอ้ทองดีใช่หรือเปล่า
ถึงแม้ร่างกายจะผายผอมอีกทั้งป่วยก็ยังต้องอุตส่าห์ลุกขึ้นจากที่นอน แล้วเดินมาหาคนที่ตะโกนเรียกอยู่หน้าบ้าน คนเหล่านั้นเป็นชายฉกรรจ์หลายคนยืนอยู่ที่ตีนบันไดนางจันสังหรณ์ไม่ดีแต่ก็ถามออกไปด้วยความอยากรู้
มีเรื่องอะไรกันเหรอ ข้าไม่คุ้นหน้าพวกเองเลย แล้วมาตามหาลูกชายของข้าทำไม ทองดีมันติดหนี้ในบ่อนของฉันไว้มากเหลือเกิน มันกับเมียมันยังไปหยิบยืมเงินของคนในบ่อนมาอีกนับไม่ถ้วน ยายจัน แกเป็นแม่ แกต้องชดใช้หนี้สินให้มัน จะเอาที่ไหนมาชดใช้ให้อีกเล่า เท่าที่พวกมันเอาไปข้าก็แทบจะหมดเนื้อหมดตัวอยู่แล้ว ไปทางอื่นเถอะ ไปตามหามันกันเอาเอง ข้าไม่สามารถจะตามไปชดใช้ให้ได้อีกแล้วละ แกอย่ามาพูดปัสสาวะนั่นมันลูกของแก แล้วก็ลูกสะใภ้ของแกด้วย ถ้าแกไม่คิดจะล้างหนี้ให้พวกมัน พวกข้าก็มีสิทธิ์ที่จะเอาเรื่องมันถึงชีวิต อย่าลืมว่าพวกมันเป็นหนี้ อย่าถึงขั้นเอาชีวิตหรือว่าฆ่าแกกันเลยนะ ลำพังแค่ตัวมันทุกวันนี้ก็แทบจะเอาตัวเองไม่รอดกันอยู่แล้ว เรื่องหนี้สินน่ะข้าเองก็ไม่รู้ว่าที่แท้แล้วเป็นมายังไง แต่ถึงอย่างนั้นก็จะพยายามหาไปชดใช้ให้ก็แล้วกันนะ ว่าแต่มันทั้งหมดเท่าไหร่ล่ะ
ชายคนนั้นนำหนังสือสัญญาเงินกู้มาให้นางจันดู เมื่อผู้เป็นแม่เห็นยอดเงินที่เป็นหนี้สินจากบ่อนการพนันก็ถึงกับตกตะลึง ร้องไห้ออกมาด้วยความเสียอกเสียใจ เพราะมันเป็นเงินจำนวนมากชนิดที่ไม่คาดคิดว่าลูกของตนเองจะเป็นคนไปก่อหนี้ก้อนนี้ขึ้นมา
ข้าไม่สามารถหามาให้เองได้หรอกนะ มันมากเสียจนข้าไม่รู้จะไปหาที่ไหนมาให้ ไปเอาที่นาที่ไร่ไปจำนองซะสิ แล้วพวกข้าจะมารับเงินหลังจากนี้ไปอีก5 วัน ถ้าข้าไม่ได้เงินก็อย่าหาว่าข้าไม่เกรงใจ เพราะยังไงทองดีกับเมียมันก็ต้องถูกพวกข้าตามหาจนเจอ
นางจันผู้ซึ่งกำลังล้มป่วยและตรอมใจอยู่เป็นทุนเดิม เมื่อมองไปเห็นไรนาสาโทของตนที่เหลือเพียงไม่กี่แปลง เพราะก่อนหน้าทองดีก็ได้ขโมยนำเอาที่ดินไปขายให้คนมีเงินในตลาดไปจนเกือบหมด แต่หากไม่คิดจะหาเงินไปชดใช้หนี้สินให้ ก็อาจจะต้องมองดูผู้เป็นลูก ตายอย่างทรมานตามที่คนกลุ่มนั้นข่มขู่เอาไว้ สุดท้ายแล้วที่ดินเพียงไม่กี่แปลงก็ต้องถูกนำมาเร่ขาย นางจันบากหน้าเดินไปบอกกล่าวกับคนมีเงินทุกคนในหมู่บ้านว่าจะขอจำนองที่นาที่ไร่ที่เหลืออยู่ตามจำนวนเงินที่เป็นหนี้ แต่เมื่อทุกคนได้รู้ว่าจะต้องใช้เงินจำนวนมาก ต่างก็ส่ายหน้าเพราะไม่รู้ว่าอีกฝ่ายจะมาไถ่ถอนคืนเมื่อใด เพราะรู้ดีว่าตอนนี้ทองดีกับเมียเป็นคนที่ไม่มีอนาคต ข่าวนั้นรู้ไปถึงหูของบัวอ่อนเข้าจนได้ สุดท้ายด้วยความเวทนาบัวอ่อนจึงมาหาอดีตแม่สามีถึงบนเรือน เมื่อเห็นสภาพของอดีตแม่สามีแล้วก็ได้แต่อเนจอนาถใจ
นั่นใครกัน
ฉันเองจะแม่บัวอ่อน ฉันมาเยี่ยม นางจันซึ่งตอนนี้แทบจะไม่มีกระทั่งเรี่ยวแรงจะลุกขึ้นจากเตียง ได้แต่นอนน้ำตาไหลเมื่อได้ยินเสียงของบัวอ่อน
เอ็งเดินเข้ามาเถอะ ข้าไม่มีแรงจะลุกออกไปหาหรอก
บัวอ่อนจัดแจงนำกับข้าวที่เตรียมมาเทใส่สำรับ แล้วยกไปให้แม่สามีกินถึงที่นอน นางจันเมื่อได้รับการเอาใจใส่ดูแลก็ได้แต่ย้อนกลับมามองตนอย่างนึกทุเรศ
เอ็งมาหาข้าด้วยเรื่องอะไรหรือ
ฉันได้ยินมาว่า แม่จะจำนองที่ปลายนาปลายไร่ตรงที่ฉันเคยอยู่ ถ้าแม่ไม่รังเกียจให้ฉันเป็นคนไปคุยกับเจ้าของเงินที่อยู่อีกเมืองได้หรือเปล่า จำนวนเงินไม่น้อย แต่ฉันไม่ได้มีมากพอที่จะช่วยแม่ได้ ก็ได้แต่เป็นคนกลางคุยให้ แม่จะได้หลุดพ้นจากปัญหา
เอ็งทำไมเอ็งถึงต้องมาช่วยข้า ในเมื่อที่ผ่านมา ข้าก็ไม่เคยทำดีกับเอ็งเลย
คนเราถ้าจะมัวเอาแต่แค้นกันไปแค้นกันมาแล้วเมื่อไหร่มันจะหลุดพ้นละจ๊ะ ชีวิตจะไปข้างหน้าได้อย่างไร พี่ทองดีตอนนี้เขาก็ได้รับกรรมในส่วนที่เขาไม่ซื่อสัตย์กับฉันไปแล้ว ส่วนแม่ก็ต้องมานอนทุกข์ใจที่เห็นลูกชายสุดที่รักไม่เป็นอย่างที่คิด ทรัพย์สมบัติที่แม่เคยห่วงหวงเอาไว้ ตอนนี้ก็แทบจะไม่เหลือติดตัว ถึงตอนนี้บัวอ่อนจะยังต้องถือความทุกข์หรือทิฐิเอาไว้เพื่ออะไรกันละจ๊ะ นางจันเข้าใจผิดมาตลอด แต่ก็รู้ตัวเมื่อสาย สุดท้ายเมื่อยอมตกลงบัวอ่อนก็เป็นคนไปคุยกับเศรษฐีต่างเมืองที่เคยค้าขายกัน เพื่อขอหยิบยืมเงิน และนำมาใช้หนี้ให้แก่นางจันแลกกับการที่เอาที่ดินแปลงนั้นไว้เป็นของตน เพราะถึงอย่างไรเสียที่ตรงนั้นก็เคยเป็นที่ที่บัวอ่อนใช้ทำมาหากิน จะให้ตกไปอยู่ในมือของคนอื่นก็ดูจะกระไรอยู่ หลังจากนั้นบัวอ่อนก็ยังหมั่นมาดูแลยายจันด้วยยาต้มที่ได้มาจากต่างเมือง เคี่ยวต้มให้นางจันกินอยู่เป็นประจำ จนกระทั่งอาการป่วยดีวันดีคืน หลังจากนั้นก็นำเงินที่ได้มาจากการหยิบยืมเศรษฐีเมืองข้างๆ ให้ไปใช้หนี้สินจนครบถ้วน เมื่อหมดสิ้นปัญหาเรื่องหนี้สิน สุขภาพร่างกายของนางจันก็ค่อยๆฟื้นฟู คนในหมู่บ้านก็เริ่มเลิกครหานินทาว่าเป็นหนี้เป็นสินไม่ยอมชดใช้ นางจันซึ่งรู้เช่นเห็นชาติแล้ว ว่าใครเป็นพระหรือใครเป็นมาร จึงอยากจะกลับไปอยู่กับนางบัวอ่อน
แม่อยากจะให้เองนะกลับมาอยู่บ้าน มาอยู่ดูแลแม่ เพราะตอนนี้แม่ก็ไม่มีใครเหลือแล้ว
ฉันกลับไปที่นั่นไม่ได้หรอกแม่ เพราะฉันกับพี่ทองดีไม่ได้อยู่ในสถานะของผัวเมียกันอีกต่อไปแล้ว ถ้าฉันกลับไปอยู่ที่นั่นก็รังแต่จะทำให้เกิดปัญหา เพราะต่างคนต่างปากต่างนินทา ฉันเข็ดขยาดเหลือเกินแล้วล่ะจ๊ะแม่
เอ็งไม่คิดจะยกโทษให้แม่เหรอ
เปล่าหรอกนะจ๊ะแม่ แต่ในเมื่อฉันเป็นคนที่เจ็บแล้วจำ ฉันจะไม่กลับไปย่ำที่เดิมเด็ดขาด แม่ก็ดูแลตัวเองแล้วก็เอาที่ทางที่อยู่กับฉัน กลับไปทำมาหากินเถอะนะจ๊ะ ขาดเหลืออะไรก็ส่งข่าวหาฉัน เดือนนี้ฉันคงจะยังอยู่ที่หมู่บ้านนี้ แต่ว่าเดือนหน้าก็คงต้องออกไปทำงานใช้หนี้เขาเหมือนกัน
นี่อะไรของเอ็งอีก
แม่คงไม่รู้ว่าเงินที่ฉันเอามาให้แม่ไปใช้หนี้ มันมาจากการที่ฉันไปหยิบยืมพ่อค้าที่เคยรู้จักกันที่เมืองอื่นมา แล้วตอนนี้ก็กลายเป็นฉันที่ต้องเป็นลูกหนี้แทน เมื่อถึงเวลาฉันก็ต้องไปทำมาค้าขายหาเงินไปใช้หนี้เขายังไงล่ะจ๊ะแม่
โอ้ ทำไมเอ็งถึงต้องพยายามเพื่อแม่ขนาดนี้ ทั้งที่แม่ก็ไม่เคยให้อะไรกับเอ็งเลย ข้ารู้สึกละอายใจเหลือเกินบัวอ่อน
แม่อย่าได้คิดอะไรมากมายเลยนะจ๊ะ ชีวิตของเราไม่มีอะไรแน่นอน วันนี้ยังมีลมหายใจก็ต้องทำทุกอย่างให้ดี ถ้าอย่างนั้นฉันขอลาแม่ตรงนี้ก่อนเลยก็แล้วกันนะจ๊ะ นางจันทั้งเสียใจและหดหู่อย่างที่สุดแต่ก็จนปัญญาเหลือเกินสุดท้ายหลังจากที่บัวอ่อนข้ามไปอีกเมืองได้ไม่นานก็มีข่าวการแต่งงานของเศรษฐีกับแม่ค้าเร่ที่ชื่อบัวอ่อนดังข้ามมาถึงหมู่บ้านดอนเหล็กนั่นเองจึงทำให้นางจันรู้ว่าลูกสะใภ้ที่ตนเคยรังเกียจกลับไปได้ดีอย่างต่างแดนด้วยความมุมานะอุตสาหะ เรื่องราวทั้งหลายในชีวิตเกิดจากความผิดพลาดของตนเองนางจันเริ่มกลับมามีอาการตรอมใจอีกครั้งก่อนที่สุดท้ายแล้วจะนอนสิ้นลมอย่างเดียวดายภายในบ้านหลังนั้นโดยไร้ซึ่งคนเหลียวแล